สวัสดีครับ พบกับผม Ohm XenonRA Garage นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานอัปเกรดนะครับ ติดตั้งโปรเจคเตอร์เลเซอร์ เอ็ม วาย ใน Toyota Alphard คันนี้นะครับ เอ เอ็น เอช ยี่สิบ ลูกค้าได้เลือกติดตั้งนะครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ เลเซอร์นวัตกรรมใหม่ทางร้านนะครับ รับประกันนานถึง สาม ปี นะครับผมตัวนี้จะสว่างมากที่สุดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูความเข้มแสงก่อน ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นของเดิมโรงงานซึ่งจะอ่อนมากๆเห็นไหมครับ ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นของโปรเจคเตอร์เลเซอร์ที่ทางร้านอัปเกรดแล้ว ซึ่งจะเข้มมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูข้อเสียของลูกแก้วเดิมมันก่อนเลย ของเดิมนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเพียง สอง นิ้วเท่านั้นนะครับ ให้ความสว่างด้วยชุดซีนอนก็จะมี bollard นะครับผม และหลอดซีนอนนะครับอยู่ด้านหลังตัวนี้ก็จะค่อนข้างให้ความร้อนสูงนะครับ ไม่สามารถจับได้เลยนะครับ จับนานๆนี่ร้อนแน่นอน ซึ่งทำอุณหภูมิเยอะขนาดนี้ทำให้โคมไฟหน้าเหลืองเร็วแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดโปรเจคเตอร์เลเซอร์นะครับที่อัปเกรดไปแล้ว ตัวนี้นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์เลเซอร์นะครับให้ความสว่างมากนะครับ ระบายความร้อนได้สองชั้น มีทั้ง sync มอเตอร์พัดลมนะครับและพัดลมระบายความร้อน ตัวนี้จะไม่ร้อนเลยนะครับ ขนาดเลนส์สามนิ้วนะครับ เป็นเลนส์ใสนะครับผมให้ความสว่างได้ดีมาก ที่สำคัญไม่ร้อนนะครับ สามารถเอามือจับได้แช่ได้เลยครับผม ยิ่งโคมไฟไม่ร้อน โคมปัญหาโคมเหลืองนะครับ ก็จะไม่มีแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปดูความเข้มแสงที่แผ่นป้ายตั้งไฟอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดความเข้มแสงให้ดูนะครับ ด้วยเครื่องวัดแสงมาตรฐานตัวนี้ จะวัดให้ดูว่าของเดิมโรงงานวัดได้ขนาดไหนนะครับผม และของอัปเกรดแล้วต่างกันยังไง ของเดิมโรงงานนะครับ วัดค่าแสงได้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ลักซ์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นค่าแสงที่อ่อนมากๆ ระดับนี้จึงเป็นปัญหาที่คนขับเอาผ่านรุ่นนี้นะครับ เจอปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนั่นเอง ส่วนของเลเซอร์ที่วัดใหม่นะครับ สามารถวัดความเข้มแสงได้ ห้าถึงหกพัน ลักซ์เลยทีเดียว ความเข้มขนาดนี้สามารถสู้ถนนดำ แสงบนขอบถนนหรือฝนตกได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินทางไปไหน โปรเจคเตอร์เลเซอร์จะช่วยให้มองเห็นถนนชัดเจนทุกสภาพพื้นผิวแน่นอนครับ ใครที่กำลังเจอปัญหาไฟหน้าไม่สว่างอยู่นะครับ แนะนำให้อัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์เลเซอร์ชุดนี้เลยครับ การันตีว่าจบไฟหน้าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอัปเกรดติดตั้งนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook Ohm XenonRA Garage ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ